รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครั้งแรกกับบททดสอบสุดหฤโหด วิ่ง สาม ประเทศไทย ลาว จีน วิ่งต่อเนื่องโดยไม่ดับเครื่องยนต์ รวมระยะทาง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
คุณผู้ชมครับ การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติและชุมชนนั้น ไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นหน้าที่ที่เราคนไทยทุกคนต้องให้ความสำคัญและร่วมมือกัน วันนี้อาสาหาเรื่องของเราจะพาคุณผู้ชมตามไปดูพลังของน้องๆ จากรั้วสถาบันอาชีวศึกษา กับโครงการอาชีวะอาสาซ่อมสร้างเพื่อชุมชน ศูนย์ซ่อมสร้าง Fix It Center ซึ่งคราวนี้น้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคระยอง เขายกศูนย์ดังกล่าวไปให้บริการประชาชนกันถึงบนเกาะหมาก จังหวัดตราดกันเลยครับ
ก็ซ่อมเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าครับอย่างเช่นพัดลมพวกไมโครเวฟอะไรพวกนี้ครับ
ซ่อมทีวีครับผมทีวี ภาพหดครับ มันต้องเปลี่ยนซีหรือว่าที่เรียกกันว่าตัวเก็บประจุครับ
ก็ช่วยกันทาสีของเล่นเด็กทำของเล่นเด็กให้ใหม่ ที่ชำรุดก็ทำใหม่ครับ
แต่กว่าจะมาเป็นศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน หรือ Fix It Center อย่างที่เราเห็นนี้ ก็ต้องอาศัยความร่วมแรงร่วมใจ ตลอดจนแนวคิดจากผู้ใหญ่ที่คอยดูแล ให้คำแนะนำตลอดจนช่วยเป็นแรงหนุนให้โครงการนี้ สามารถเดินหน้าและเป็นพื้นที่ให้เด็กๆ ได้มาปล่อยพลัง โชว์ศักยภาพที่สำคัญคือเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือสังคม และชุมชนอีกด้วยครับ
โดยอาชีวะเราได้จัดตั้งศูนย์บริการ ซึ่งเราเรียกว่าศูนย์อาชีวะอาสา สาขาหลักก็จะเป็นสาขาช่างยนต์ ช่างไฟฟ้า แล้วก็บางส่วนก็จะเป็นสาขาบริการนะครับ ก็จะมาช่วยกันทำงาน อาชีวะก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือดูแล โดยบริการทั้งหมดเนี่ยเราจะบริการโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
นักเรียนนักศึกษาที่มาในการอาชีวบริการในครั้งนี้เนี่ยก็จะได้นำความรู้ที่เรียนมาเนี่ยมาประยุกต์ใช้และก็ทำให้เกิดประโยชน์ และเขาก็จะเกิดทักษะทางด้านช่างมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษาอุปกรณ์หรือเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแม้กระทั่งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ เครื่องเรือต่างๆเนี่ย
สิ่งที่เด็กได้จากการออกกิจกรรมต่างๆ แล้วก็ออกโครงการ Fix It เนี่ยนะคะ ก็คือ ได้สร้างความสัมพันธ์กับ เพื่อนร่วมวิทยาลัยในสาขาอื่น ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าอิเล็กก่อสร้างช่างยนต์ช่างเชื่อมนะคะ แล้วก็ทำงานร่วมกันด้วย แล้วก็ได้เกิดประโยชน์จากการนำวิชาชีพของตัวเองเนี่ยมาใช้งานสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมอะค่ะ
คราวนี้เรามาดูกันบ้างว่า ชาวบ้านบนเกาะหมากที่เขามารับบริการจากน้องๆในโครงการนี้ เขารู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ
เอ่อวันนี้เอาพัดลมมาซ่อมค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคนเกาะ จะทำอะไรแต่ละทีจะซ่อมอะไรก็ยากค่ะ
ก็มีปัญหาเรื่องน้ำเกลือเรื่องสนิม แล้วรถเนี่ยพอวิ่งเนี่ยส่วนมากยางจะสึกล้อก่อน แล้วก็พวกว่าเครื่องยนต์อันดับสองแล้วโอกาสที่แบบว่าจะเปลี่ยนเนี่ยมันหายากถ้าจะไม่ช่างไว้มีจำกัดเรามีอยู่ไม่กี่คนช่างที่อยู่บนเกาะ
จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันรั่ว ซึ่งที่เกาะเนี่ยก็จำนวนเกี่ยวกับเรื่องช่าง มีน้อยเนาะพอดีก็มีหน่วยงานตรงนี้มาก็สามารถที่จะมาช่วยเหลือประชาชนที่เกาะก็ค่อนข้างที่จะสะดวกมากขึ้นครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชม พลังของเด็กรุ่นใหม่ โดยเฉพาะน้องๆจากสถาบันอาชีวศึกษา ที่ถูกนำมาใช้อย่างสร้างสรรค์ และเป็นประโยชน์ต่อสังคม คอยขับเคลื่อนและหนุนนำการพัฒนาของประเทศชาติ ให้ก้าวหน้าต่อไป บอกได้คำเดียวแล้วครับว่า เห็นแล้วชื่นใจจริงๆครับ
ครั้งแรกกับบททดสอบสุดหฤโหด วิ่ง สาม ประเทศไทย ลาว จีน วิ่งต่อเนื่องโดยไม่ดับเครื่องยนต์ รวมระยะทาง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร รุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
อาชีวะนะครับขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างความสุขให้กับทุกท่านนะครับ สิ่งสำคัญที่อาชีวะเราได้จัดในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็เป็นของขวัญที่อาชีวะได้ตั้งใจจัดเป็นพิเศษให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางในช่วงปีใหม่นะครับโดยอาชีวะเราได้จัดตั้งศูนย์บริการซึ่งเราเรียกว่าศูนย์อาชีวะอาสา ตามถนนเส้นทางสายหลักและก็สายรองทั่วประเทศนะครับมีทั้งสิ้น สองร้อยห้าสิบ จุดในทุกจังหวัดทั่วประเทศถ้าหากว่ารถมีความพร้อมคนมีความพร้อมเนี่ยทุกอย่างก็จะราบรื่นตลอดปีตลอดการเดินทาง